En tout cas, ici, il est bien vert.
อืม
En Suisse, tout est brûlé.
ตอนนี้มาถึงป่าแล้วนะคะกำลังขับรถเข้าป่า แต่ว่าขับเข้าไปไกลอยู่นะคะ แล้วก็ในนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ แถวนี้เขาจะเป็นเขตล่าสัตว์นะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลล่าสัตว์เนาะ ก็ ไม่ค่อยจะ เขาจะมีป้ายบอกเตือนเห็นไหมคะว่าเป็นเขตล่าสัตว์เนาะ ต้องระมัดระวังนะคะ มีรถมาแล้วค่ะหนึ่งคัน คาดว่าน่าจะเป็นรถที่มาหาเห็ดนะคะ นี่ค่ะหนึ่งคันที่สองค่ะทุกคนค่ะคันที่สอง เราเราประหยัดเวลานะคะ ปกติจะเดินขึ้นมา แต่วันนี้ลุงบอกว่าเราขับรถไปจอดใกล้ๆแล้วไปทางลัดนะคะ
Rien.
มาลุ้นมาลุ้นจะเจอเห็ดไหม ดูสิ เจอเห็ดผึ้งเลือดค่ะ แต่ว่ามันนิ่มแล้วไม่เอานะคะ แต่ถ้าเจอสวยๆเดี๋ยวโมจะเอา ลุงเดินนำหน้าไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ
Là, il est, là, il y avait beaucoup de chanterelles. Hein.
มาเลยกะเด้ ลุงบอกว่า
Il n'y en a pas, il n'y en a pas.
แถวนี้ปกติแล้วมันจะมีเห็ดมันปูเยอะนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นเลย แต่ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่ดี เพราะว่ามันเขียวชอุ่มเลยค่ะทุกคน ที่สวิตมันจะไม่เขียวแบบนี้นะคะ ที่สวิตมันจะ มันมัน มันไหม้อะต้นไม้มันฝนมันไม่ตกเนาะเหลืองไปหมดนะคะ แต่ที่นี่เขียวค่ะ เมื่อกี้ผ่านเข้ามาเจอรถสองคันด้วยอยู่ข้างนอกนะ ค่ะเข้ามามีรถ มีรถจอดอยู่ข้างนอก ต้องส่องให้ดีๆนะคะ ปกติแล้ว <laughs> เดินไปก็ส่งไป วันนี้มามากันสองคนกับลุง พี่ยักษ์ไม่มานะคะ ว้ายโมเจอเห็ดอันนี้
C'est du russule.
เว้ยรู้สึกล่ะ ลุงเหยียบหัก แต่ถ้าเจอสวยๆเดี๋ยวโมจะเก็บเอาไปทำป่นนะคะ เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ขาวๆอยู่ที่พื้นนะคะ ไม่รู้จักเราก็ไม่กินนะคะ อันนี้เห็ดหน้ามอมโมไม่กินนะคะ มันมียาง นี่
Tiens.
ทุกคนลุงเจออะไร วุลลาล่า อันนี้คือ เห็ดมันปู
Et comment tu n'as poussé la chanterelle bleue?
สีม่ ว ง ลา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 
Ah, mets-la dedans, mets-la dedans.
<laughs> เสียง แม็กซี่ <laughs> ลุงบอกให้มันมาเนื้อโมผนนะ
Une, une, au moins l'a trouvé.
ย้ายย้ายป่าค่ะทุกคน ตรงนี้เจอเห็ดมันปูม่วงแค่แค่กลุ่มเดียวนะคะ ซึ่งโมคิดว่าตรงนั้นโมเป็นคนเดินข้ามไปนะคะ โมไม่เห็น เดี๋ยวลุงจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง สวยค่ะ ดอกอะไรไม่รู้สีม่วง ดูดิ เต็มเลย
Il n'y en a pas.
ตอนนี้มาป่าใหม่แล้วนะคะ พอมาป่านี้โมต้องเพ่งหาดีๆนะคะ เพราะว่า <laughs> เห็ดมันสีกลมกลืนนะคะ กลมกลืนมาก อันนี้อีกป่าหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าป่านี้จะได้อะไร โมเจออ๋อมันเป็นเห็ดผึ้งขาตะข่ายนะคะ เห็ดผึ้งเลือดขาตะข่าย ไม่เอาเด้อ ลุงเจออะไรสักอย่าง อันนี้คือเห็ด เห็ดปีกเหยี่ยวนะคะ ปีกเหยี่ยวเนาะ มันยังอ่อนอยู่นะคะ ดอกเล็กเกิน โมไม่เอานะคะ อันนี้คือเห็ดหน้าแล สองดอกสวยๆ เดี๋ยวโมจะเก็บเอาไปนะคะ นี่ค่ะ แต่ทูเวกัวว้ามันมีหนอน อืมอันนี้อีกดอกนึงอ่ะอันนี้ไม่มีหนอนเอาได้นะคะ อีดอกนั้นมีหนอน <laughs> ลุงเจอ ลุงเจอเห็ดหน้าแหลเหมือนกัน
Comme ça.
นี่ ลุงเจอเห็ดผึ้งแต่ว่า
On doit trouver notre qualité.
เอาวิเลปติดเห็ดผึ้งน้อยขาแดง ลุงไม่เอานะคะลุงชี้ทางบอกว่า เห็ดมันปูสีม่วงมันอยู่ทางนู้นปะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะขึ้นหรือยังนะคะ มันจะขึ้นหรือยัง ขึ้นเขาลงห้วย แล้วก็ขึ้นโคกค่ะอ้าทุกคนคะ อ๋อลุงเจอแล้ว
Il est beau, hein?
โอ้ยสองดอกนู่นนี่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 ว้า
Ça, c'est bon, hein?
ว อันนี้คือโบเล่เอ่อเห็ดผึ้งหน้าร้อนนะคะ
Euh, celui-là, il est pourri.
ไม่เน่าไปแล้วเรามาช้าไปนะคะเสียดายได้ดอกหนึ่งนี่ค่ะเอ้ยน้องน้องเสร็จปูตัว
Voilà. Ah oui, mangez.
เห็ดหนังไก่ ดอกยังเล็กอยู่เลย ว้ายหักเฉย ผัดกะเพราอร่อยนะคะนี่เห็ดผึ้งน้อย ใช่ไหม โอ้เห็ดผึ้งเลือดค่ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งเลือด ขาจุดนะคะ หมูเอาเด้อ อันนี้แกงอร่อย ลุงเจออีกแล้วสองดอก
Non, ça c'est
ป๊าดวัน นี้
pas bon.
วันนี้โมแพ้คนแก่ค่ะทุกคน
Ça, c'est
อ่า
une mamie.
อามานิต
Et ça, c'est pas bon non plus. Tu vois?
อ่า c'est c'est bolé aussi mais l'autre famille เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ มันเหี่ยวแล้วไม่เอา ทุกคนค่ะโมเจอเห็ดมันปูนี่ค่ะ สีมันจะแห้งๆแบบนี้ แต่ว่าน้องสวยมากนี่นะคะ สีกลมกลืนมากเลย แต่ขอเก็บก่อนนะ ลุงยืนรอ <laughs> นี่ค่ะ เด็ดเลยนะ อืม ตัดขาค่ะ โหขาอวบๆเลย อือหือ นี่ค่ะ ดอกกำลังใช้ได้เลย
Ah ben, il y a un joli nid.
อ้าวิจ้ะ
Ouais. Ils ont mais pas beaucoup.
อันนี้อีก อืม
Là, il y a juste ce nid-là. Peut-être regarder un peu plus haut.
นี่ค่ะ ปกติโมจะไม่ค่อยมีโมเมนต์เก็บเห็ดมันปูสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะเจอไม่เยอะนะ แต่วันนี้หมานของโมละเด้อ เดี๋ยวต้องไปแบ่งให้ลุง งาม ว้ายขาเบลเลอร์เบเทอร์เลย อันนี้ขามันใหญ่เหมือนขาโมเลยค่ะ นี่อีกหนึ่งดอก ว้ายงามอยู่เด้อ เบิดแล้ว อืมโมเจอเห็ด อ่าหน้าแหล่นะคะหนึ่งดอก ป๊อดใหญ่โพด เดี๋ยวขอตัดดูก่อนนะคะว่ามันมีหนอนบ่ ถ้ามันมีหนอนไม่เอานะคะ โอ้ใช้ได้อยู่เด้อ จะเอาไปป่นค่ะ ทุกคนค่ะ เรามาลุ้นกันว่ามันใช่เห็ดผึ้งไหม เห็นแต่ไกล ป๊อด เห็ดผึ้งค่ะเฉิดทูเบอุ่น <laughs> ว้ายเซโบเล ย้ายป่าค่ะทุกคน ป่าที่สาม นี่จะเป็นห้างที่เขาใช้ล่าสัตว์นะคะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า เห็นไม่มีนะคะ ได้แค่หน่อยเดียว เดี๋ยว ต้องรอฝนตกอีกสักรอบสองรอบนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ค่ะ
Pas cher.
นี่ค่ะทุกคนเป็นเห็ดที่โมได้มาวันนี้นะคะ ได้มาไม่เยอะนะคะ แต่มันดีต่อใจค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ ดอกอวบๆดอกใหญ่ๆกันไปเลย เดี๋ยวเอาไว้รอลุ้นรอบหน้านะคะ ว่าจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าเนาะ